นี่ มาหาเขาจ้า อึด อึดโห แซ่บแซ่บหาใหม่ๆสดๆแกงใหม่ๆเนาะ แกะหน่อไม้เรียบร้อยจ้าฝานแล้ว ฝานตอนมาโลกโคกเค้กจังได้ยำหน่อไม้จังเป็นตาแซ่บ อันนี้ไว้ถ้าต้มกินกับอันแจ่วกับตำบักหุ่ง เดี๋ยวต้มน้ำก่อนจ้า ต้มหน่อไม้ก่อนให้มันจืดก่อนจังแกง หม้อเดือดแล้วก็เอาหน่อไม้ลงต้มจ้า ต้มหน่อไม้จืดแล้วก็แกงเลย เครื่องก็เตรียมพร้อมแล้วแกงใส่ผักขากับแกงใส่เห็ดเผาข้างบ้านนี่ละ เก็บเอาข้างบ้านไม่ได้ไปซื้อ เก็บใส่ตู้เย็นไว้มันก็เลยเป็นจั่งซี้ เก็บมาใหม่ๆดอกงามงาม ยอดผักขา ใส่เท่าที่มีเนาะจ้า แกงกินง่ายๆร้อนๆแซ่บๆข้าวเที่ยง เตรียมเครื่องแกงจ้าตำข้าวเหนียวแช่ใส่พริก พริกก็เก็บข้างบ้านเท่านี้ล่ะ บ่ได้ซื้อจักอย่างมื้อนี้ เมนู ในสวนในบ้านของเรา หน่อไม้ได้ที่ละจ้าเทน้ำออกแล้วเดี๋ยวผสมเครื่องแกงน้ำยานาง ตั้งทอแล้วลมฝนมาละจ้า ใครตัวได้เฮ็ดได้ว่าง คันฝนตกอยู่แบบนี้คันบ่ได้ว่างมื้อนี้ละโอ้ยบ่ได้เฮ็ดอีกบ่ได้เฮ็ดง่าย หน่อไม้เฮา น้ำยานางเขียวเขียวใส่ลูกโดดพร้อม แกงบ่เผ็ดย่านย่ากินน้ำยาก ก็เลยใส่ลูกโดดเอา เครื่องปรุงใส่เรียบร้อยแล้วปลาร้าชูรสน้ำปลาเกลือ หม้อเดือดแล้วจั่งใส่เห็ดกับใส่ผักขาเนาะจ้ะ ใส่เห็ดแล้ว ต้องคอยคนย่านข้าวเบื่อมันติดก้นหม้อ มันสิไหม้หม้อ หม้อได้ที่ใส่ผักขาเลยจ้ะ เตรียมแซ่บๆนำกันจ้าหอมมาแล้ว แกงง่ายๆบ่ต้องใส่หยังมากมายก็แซ่บจ้า ผักขาหอมแห้ง โอ้ยหอมหอมมามาจ้าโอ้ยเสียงฝน แกงหน่อไม้ ฮ้อนๆท่ามกลางสายฝน อ่อนๆเก็บมาใหม่ๆกำลังให้กีวีไปเอิ้นย่า ฮ้อนๆฮ้อนๆ ผักเหลืองบ่แล้วผักแยกไว้ก่อน
ผมก็เปิดมา
อ้วรั่วอ้วรั่ว ฮ้อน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  เทเบิดโหลดเนาะ สดคักๆโหลด โอ้หล่นกะละมังหล่นถาด ปาดหล่นถาดจ้าท่านผู้ชม ถ่ายทวนๆมาเด้อมาเด้อฮ้อนๆแซ่บๆ
ก็มันไม่ชัดอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าท่านผู้ชม
ไม่กินเขาไว้ทั้งกันครับ
ข้าวเที่ยงจ้าข้าวกันหนึ่งฮ้อนๆแกงกันแล้วไม่ไหม มามามา เนื้อแตนเนื้อแตนฮ้อนหลาย
แกงหน่อไม้บงครับ อยู่ห้วย
หน่อไม้บง ไปเป่ารถแมคโครหักหน่อไม้มาแกงพร้อม ถึงได้พ่อ
แซ่บอยู่
พี่วิเอาจานมาให้แม่ได้ลูกสองใบ
ได้
บ่มีจานใส่หน่อไม้มันฮ้อน คนยองอย่านั่งให้นั่งยังอยู่ในมืออยู่พุ่น เพ้อเบ้ออยู่
อ้าว
อ้าจานใหญ่ค่ะลูก จ้า เอาจานใหญ่มาให้แม่ ทีวีไปเอื้อนย่าแล้วย่าบอกให้กินทา เลยกินทา
กินช้า เผ็ดอ่อน อ่อนห้อง ต่อไป
อากาศก็ร้อนแกงหน่อไม้ก็ร้อน
คนก็ต้องละ